เนี่ยภาพเนี้ย ผมเพิ่งไปถ่ายมาที่เวียดนามนะครับไร่ชานะครับ แต่เนี่ยมันภาพนี้ ถ้ามีลายเซ็นอย่างเงี้ยส่งขายไม่ได้นะถ้าผมจะทำ keyword ภาพพวกนี้ทั้งหมดใช่ไหม ถ้าผมทั้งทำที่รูปมันก็เสียเวลาใช่ไหมครับแต่เนี่ยผมทำใช้โปรแกรม Adobe Bridge ในการใส่ค่า keyword ได้ก็เลือกเลย กี่ภาพอันนี้กี่ภาพละ อันนี้เลือก18ภาพแล้วอันนี้เกี่ยวไร่ชาไร่ชาทั้งนั้นไร่ชาทั้งนั้นเลย แล้วเป็นภาพไร่ชาที่มันเรายังถ่ายในวันเดียวกันอ่ะเราก็ใช้วิธีอันนี้คลิก info file นะครับ basic นี่ document title นี่ใส่เข้าไปได้เลยนะครับภาพส่วนใหญ่จะเป็นภาพเกี่ยวกับ ไร่ชาใช่ไหมครับโดยภาพเกี่ยวกับทางอากาศผมก็ตั้งชื่อเลย aerial drone photo above tea plantation ภาพถ่าย ทางอากาศจากโดรน เหนือ ไร่ชา sunrise เป็นภาพถ่ายตอนเช้าตอนแสงเช้านะครับแสงเช้า sunrise scene with fog comma อันหนึ่งก็ได้นะครับ ที่ไหน อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น เมืองลองก๊อกนะครับลอง LONG ลองก๊อก COC City เวียดนามทางเหนือก็เราก็เขียนว่า North of เวียดนาม นะครับ เป็นภาคเหนือของเวียดนามประมาณนี้นะครับเป็นนี่ document title นะครับก็ใส่เข้ามาใน description อีกอันนึงก็ copy จากข้างบนลงล่างเลย keyword ทำยังไง keyword เราก็ทำแบบเดิมนะครับจริงก็คิดไม่ค่อยออกละว่า keyword มันมีอะไรบ้างจริงมันก็เยอะเราก็ใช้วิธีการ search เลย tree plantation นี่เห็นไหมไร่ชามาเต็มเลยไร่ชามาเต็มเลยแล้วก็ใส่1 2 3 add all ไปก่อน ไปเลือกที่หนึ่งนะครับ tree plantation อะไรให้มันระบุให้มันชัดเข้าไปอีกโดรนใส่คำว่าโดรนเข้าไปอีก ภาพถ่ายทางอากาศนะครับ เนี่ยมีแล้วหมด3ภาพออกมาเป็นเหมือนโดรนเลยแล้วอะไรอีกเวียดนามใส่เข้าไปอีกนี่3ภาพนี้ต้องมาจากเวียดนามแน่นอนแล้วก็ รอเสร็จปุ๊บ เราก็ลองมาคัดดูอีกทีหนึ่ง นะครับว่าอันไหนที่มันเกี่ยวบ้าง Organic Terrace อินเดียอินเดียไม่เกี่ยวละเอาออกอินโดนีเซียไม่เกี่ยวซีลอน น่าจะเป็นชื่อชาซีลอนอะไรเงี้ย ดา ชัวอะไรเนี่ยไม่รู้อะไรเราก็ไม่เอา China ไม่เกี่ยวสีก็ไม่เกี่ยวไฮไม่เกี่ยว ไฮจริงก็เกี่ยวความสูงนี้โปรตุเกสไม่เกี่ยวไม่เอา From above เอา Copy Space ไม่เอานะครับก็เราต้องมาเลือกอย่างเงี้ยเลือกเอา นะครับ Colorful ก็ไม่ Colorful ขนาดนั้น Background ก็ไม่ใช่คือ Background Close up ก็ไม่ได้เข้าไปถ่ายใกล้ๆ Remote นี่ก็ มันมี 2 ความหมายนะเราลองวิเคราะห์ดูแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวอันนี้ ก็เพิ่มเข้าไปเขา mountain เข้าไปก็ได้ attach ก็ได้นะเสร็จแล้วเราได้ keyword ขึ้นมาแล้ว แต่ keyword เนี้ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับรูปนี้หรอก ผมก็เลยใช้วิธีการ copy keyword แล้วกลับมาที่ Adobe Bridge อีกทีหนึ่งแล้วก็วาง ทีเนี้ยเสร็จแล้วเห็นไหมครับ เมื่อกี้กี่ภาพ 50 กว่าภาพที่ภาพทั้งหมดเนี้ยมันก็จะเป็นอยู่ใน keyword เดียวกัน keyword แล้วก็ title เดียวกันใช่ไหมครับภาพนี้ก็เป็นเหมือนกันภาพนี้ ก็เป็นเหมือนกันเห็นไหมครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ขอจบการบรรยายเรื่องเกี่ยวกับ keyword แล้วก็ title เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ถ้ามีคำถามใดที่ได้ทดลองใช้ด้วยตัวเองเงี้ย แล้วยังไม่เข้าใจยังไม่รู้สึกว่ามันยังขาดอะไรอยู่อย่างเงี้ยลองศึกษาเพิ่มเติมด้วยตัวเองใน Google ในอะไรมีเยอะแยะเลยเดี๋ยวนี้ หรือว่าถ้าไม่รู้จริงๆ ก็ inbox เข้ามาคุยกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ